สำหรับรุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับปากกา Stylus Pen นะครับสามารถใช้ทัชสกรีนได้ด้วยนะครับเพื่อนๆวิธีใช้นะครับแตะ2ทีนะครับสวิตช์จะเปิดนะครับเพื่อนๆไฟแสดงสถานะจะขึ้นแบบนี้นะครับตรงรูชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบ Type C นะเราจะใช้ในการทัชสกรีนก็ได้นะครับจะวาดขีดเขียนหรือว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะเอาไปตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะเพราะบางทีถ้าเราใช้นิ้วจิ้มลากหรือว่าจะวาดจะเขียนอะไรพวกนี้ผมว่ามันไม่ค่อยถนัดนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับใช้ iPad นะครับตัวนี้นะครับจะมี magnetic นะครับหรือว่าตัวแม่เหล็กนะเอาไปแปะกับตัว iPad ของเพื่อนๆได้นะครับเพราะว่าตรงกล่องเนี่ยเขาระบุไว้นะมันสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับเพื่อนๆในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับแล้วก็นอกจากคู่มือนะครับเขาจะแถมตัวนี้นะครับเพื่อนๆอุ้ยหัวชาร์จนะครับตัวหัวชาร์จที่ไหนแล้วหัวเขียนนะครับเขาแถมมาให้ไอหัวที่เขาแถมมาเนี่ยมันจะเป็นแบบเกลียวนะเพื่อนๆก็เอาไปเปลี่ยนกับไอตัว ที่เราซื้อมาได้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เขาแถมมาให้นะถ้าหัวที่มันติดมากับตัวเครื่องนะครับมันชำรุดเนี่ยเพื่อนๆก็เอาตัวเนี้ยไปเปลี่ยนนะครับสำหรับการทัชสกรีนนะครับผมก็ว่าการใช้งานเนี่ยก็ใช้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นปากกาที่ราคาถูกแต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับนอกจากใช้ทัชสกรีนแล้วก็วาดรูปวาดเขียนต่างๆเนี่ยผมก็เอามาใช้ในการช่วยในการตัดต่อคลิปวิดีโอในแอป CapCut นะครับมันทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมปักพิกัดไว้ในตะกร้านะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ